พี่น้อง ไปเอาใบไม้ไปถิ่มนำกัน ไปกับน้องเมลานี่ เอารถน้อยไปได้สี่ถุง ถุงข้าวพี่น้อง ได้สี่ถุงสอบข้าว ถุงน้อยได้นี่ เพราะว่ารถน้อยเนาะ รถใหญ่พี่หานเอาไปเฮ็ดงาน ยามวันเสาร์อาทิตย์จั่งค่อยได้ไปถิ่มกับพี่หาน อันนี้ค่อยเอารถข่อยเนาะ รถไผรถมัน รถดิฉันคือรถน้อย <laughs> รถใหญ่คือรถพี่หาน ไป เมลานี่มานั่งนี่ น้องเมลานี่ไปถิ่มซอยแม่ได้เด้อพี่น้อง ให้ละ เต็มหม้อกอก จ่งไว้หม่องอันข้างหลัง เพราะว่าได้เบิ่ง ยังอยู่บักหลายพี่น้องพุ้นนะ เต็มมือพุ้นนะ ตัดเคียงหัว เนี่ย เคียงหัวบ้านข้างกัน มันเป็นปลูกอยู่กับบ้านเจ้าของพี่น้อง ปลูกอยู่กับหม่องข่อย ต้องไปตัด ข้ามไปตัดของเขา ข้างของเจ้าของเนาะ ต้องไปตัดอยู่บ้านเขา ตัดแล้วไปถิ่มอาญะอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ ข้อยก็สิมาเก็บใส่ถังขยะ ถังขยะนี้เอาแต่ใบมัน ง่ามันต้องคนไปถิ่มเอง เต็มรถน้อยข่อยพอดีเลย นี่ อันนี้รถต้องถ่ารถใหญ่เสาร์อาทิตย์ พี่หานบ่เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ก็ต้องแก่ใส่รถใหญ่ นี่ยังอีกพี่น้อง สิได้สองเที่ยวบ่ บ่ได้สองเที่ยว อันนี้ก็สิพอกระเทิน เพราะว่าข่อยได้สี่ถุง เอ้ย ได้สี่ถุงเนาะ สิพอกระเทิน ต้องมายัดซะก่อน คันซั่นก็ต้องทยอยออก ไปลูก แม่สิอันนั่น ไปกับลูกสาวหล่า กับลูกสาวหล่า ไปกับลูกสาวหล่า เออ เอาถุงมือไปพร้อม เอาเนี่ยไว้ใส่กระเป๋าให้แม่ลูก ไปพี่น้องไปถิ่ม